ถ่ายตามลองบอร์ดยังไง ตากล้องเก่งจัง เบื้องหลังของความสวยงามในวิดีโอโฆษณา MV แฟชั่นต่างๆ ที่มี Longboard Dance เป็นส่วนประกอบหลัก ทีมกล้องต้องถ่ายตามศิตายังไง คลิปนี้จัดมาให้แล้วค่ะ เป็นคำถามสุดฮิตมากจากทุกช่องทาง แต่ศิตาไม่สามารถตอบได้หมดจริงๆ เพราะแต่ละการถ่ายทำในแต่ละงานนั้น จะมีวิธีการถ่ายทำที่แตกต่างกันออกไป และไม่ใช่ทุกครั้งที่ศิตาจะถ่ายเบื้องหลังของการทำงานเก็บไว้ค่ะ เลยต้องใช้เวลาพอสมควรไปรวบรวม footage ที่ยังพอหาได้มาให้ทุกคนได้ดูกัน คลิปนี้จึงเป็นเบื้องหลังแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ ของการถ่ายทำงานในเมืองไทย อาจไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะมากมายเท่าที่ควร เพราะบางงานก็มีข้อจำกัดในการถ่ายทำค่ะ เอาเป็นว่าตามศิตาไปดูวิธีแรกกันเลยดีกว่าค่ะ วิธีที่ 1 ตั้งกล้องถ่าย งานถ่าย MV นี้สำหรับซีนนี้ พี่ๆอยากให้สถานที่ท่องเที่ยวเป็นจุดสนใจมากที่สุด เลยเลือกให้ทีมนักแสดง พี่โตและศิตาเคลื่อนที่แทนค่ะ วิธีที่ 2 วิ่งตามถ่าย จะใช้กับพื้นที่ที่ถ่ายทำค่อนข้างจำกัด หรือต้องการเจาะจงในท่าเล่นนั้นๆ และตัวศิตาเองจะต้องลด speed ในการเล่นลองบอร์ดลงมาเยอะพอสมควรเลยค่ะ เพื่อให้พี่ๆทีมกล้องวิ่งตามถ่ายกันทัน วิธีนี้จะบอกว่าทีมกล้องเหนื่อยใจขาดเลย เพราะต้องวิ่งตามถ่ายในความเร็วระดับหนึ่งเลยค่ะ ต่อให้ศิตาจะลด speed แล้วก็ตาม
ยิ้มแย้มมายิ้มแย้มมายิ้มแย้มมา
วิธีที่ 3 รถเข็นค่ะ ใช้สำหรับการถ่ายทำที่มีพื้นที่กว้างขึ้น และอุปกรณ์การถ่ายทำใหญ่ขึ้น จริงๆแล้ววิธีนี้ก็ไม่ค่อยต่างจากการวิ่งเท่าไหร่ค่ะ เพราะต้องมีคนเข็นรถเข็นอยู่ดี <laughs> ทีมกล้องก็เหนื่อยไม่ต่างจากการถ่ายแบบที่ 2 ค่ะ แต่ถ้าต้องใช้อุปกรณ์ขนาดใหญ่ขึ้น อุปกรณ์เยอะขึ้น พี่ๆทีมบอกว่าถ่ายแบบนี้จะสะดวกกว่าการวิ่งค่ะ 4. การถ่ายด้วย inline skate ค่ะ ถือว่าเป็นการถ่ายเฉพาะทางประเภทหนึ่งค่ะ ทีมถ่ายต้องมีความชำนาญในการเล่น inline skate ระดับควบคุมได้อย่างคล่องตัว เพราะการถืออุปกรณ์ถ่ายทำและสเก็ตไปด้วย เป็นงานค่อนข้างยากเลยค่ะ เพราะหากพลาดหรือไม่ชำนาญพอ อาจทำให้ได้รับบาดเจ็บทั้งทีมกล้องและก็ตัวนักแสดงด้วยค่ะ วิธีที่ 5 การถ่ายทำด้วยสเก็ตบอร์ดค่ะ จะต้องใช้ทีมกล้องที่มีความชำนาญเฉพาะทางด้านสเก็ต เช่น พี่ที่ถ่ายศิตาอยู่ ก็เป็นโปรสเก็ตบอร์ดของเมืองไทยค่ะ เพราะการเล่นสเก็ตตามถ่ายลองบอร์ดที่มีความเร็วสูงกว่าเท่าตัว เป็นงานที่จัดว่ายากเลยค่ะ นอกจากจะต้องควบคุมสเก็ตแล้วยังต้องถืออุปกรณ์อีกด้วย ดังนั้นถ้าไม่คล่องตัวและเล่นสเก็ตจนชำนาญจะไม่สามารถถ่ายทำได้อย่างโปรค่ะ 6การถ่ายทำด้วยลองบอร์ด วิธีนี้ก็ไม่ต่างจากการถ่ายด้วยสเก็ตบอร์ดค่ะ ทีมถ่ายต้องมีความชำนาญเฉพาะ และมีทักษะด้านกีฬาลองบอร์ดเป็นอย่างมาก เพราะลองบอร์ดมีความเร็ว เพื่อให้ได้มุมภาพที่สมจริง อาจต้องมีการปาด แซง รับหน้า move เข้าออกโดยไม่ตัดต่อ และอีกหลายๆมุมที่ผู้กำกับหรือลูกค้าต้องการ ดังนั้นถ้าเป็นการถ่ายงาน commercial ทีมถ่ายทำต้องเป็นโปรลองบอร์ดเท่านั้นค่ะ 7. การถ่ายทำด้วยโดรน วิธีนี้สำหรับถ่ายมุมสูงและกว้างมากๆค่ะ อาจต้องถ่ายตามระยะไกล ต้องการเก็บบรรยากาศโดยรอบ พร้อมการเล่นลองบอร์ดของนักแสดงที่ส่งร่วมกับสถานที่นั้นๆค่ะ 8. การถ่ายตามด้วยเครน ใช้ในพื้นที่ที่ต้องการภาพมุมสูงอีกหนึ่งรูปแบบ หรือพื้นที่ที่จำกัดและต้องการเก็บรายละเอียดการเล่นลองบอร์ดอย่างชัดเจน ในระยะที่ทางทีมต้องการ เป็นการเลือกใช้ภาพมุมสูงที่ให้อารมณ์แตกต่างจากการใช้โดรนค่ะ นี่คือส่วนหนึ่งของวิธีการถ่ายตามลองบอร์ดในฉบับของศิตานะคะ แต่ทั้งหมดแล้วการถ่ายตามลองบอร์ดจะใช้วิธีการถ่ายทำแบบไหน นั่นก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยค่ะ ต้องดูตามความเหมาะสมว่า เนื้อหาในละคร ภาพยนตร์ สินค้าหรือโฆษณาเป็นอะไร ลูกค้าและผู้กำกับต้องการการสื่อสารแบบไหนค่ะ ทีมงานวาง storyboard ยังไง location เป็นแบบไหน ทีมถ่ายทำถนัดวิธีการถ่ายแบบไหน หรือในหนึ่งงานอาจจะใช้หลายๆวิธีรวมกันก็ได้ค่ะ เพื่อให้ได้ภาพ อารมณ์ มุมมองที่แตกต่าง และตอบโจทย์ในการทำงานมากที่สุด คลิปนี้ก็ได้คำตอบที่หลายๆคนถามมาแล้วนะคะ ถ้าหายสงสัยกันแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ศิตาด้วยค่ะ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ด้วยก็ได้นะคะ มีคำถามก็พูดคุยกันด้านล่างได้เลย ยินดีตอบทุกคำถามเลยค่ะ คลิปนี้ศิตาต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย